สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2566 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ ทั้งข้าวนาปีนาปรังค่ะ แต่ละจังหวัดเนาะ ทุกคนค่ะสำหรับนาของมามีนะข้าวนาปรังที่เป็นข้าวเหนียวนะมามีขายแล้วเรียบร้อยค่ะ ทุกคนนะคะนี่เลยนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะข้าวประมาณ3ไร่นะคะ3ไร่โดยประมาณเนี่ยทุกคนค่ะบรรยากาศนะคะนะ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กินค่ะทุกคนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปขายนะคะขายได้เงินไม่เยอะค่ะทุกคนประมาณ 5,000 บาท ราคาที่ขายก็ดีกว่าปีที่แล้วหน่อยก็คือ ราคาที่ได้นะมามี่เกี่ยวไปวันอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะมามี่ต้องขออภัยนะไม่ได้อัพคลิปให้ดูนะคะ ราคาที่ขายไปก็ตันละ 8,333 บาทค่ะ หรือประมาณกิโลละ8 บาท33 สตางค์เนาะ มามี่ต้องขออภัยนะมามี่ไม่ได้นำบิลขึ้นมาโชว์นะคะ คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไม่คาดคิดทุกคนค่ะเป็นคือมามี่จะพูดยังไง เอกสาร บิลก็ไม่รู้หายไปไหนทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางตำรวจก็จะเรียกมาคุยอยู่คดียังไม่ได้สิ้นสุดน่าจะวันนี้พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเนาะเอาภาพให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะทุกคนนะขอกำลังใจหน่อยนะ คือรู้สึกว่าทุกคนคะขออภัยอย่างสูงเนาะไม่ได้เจอกันวันอาทิตย์จันทร์และก็วันอังคารนะวันนี้มาแล้วทุกคนค่ะพยายามมีสติกลับมานะคะ แต่ถามว่า ยังรู้สึกตกใจไหมก็ตกใจค่ะ ลูกลูกที่อยู่ในรถของมามีก็ตกใจร้องไห้เนาะกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะนะ อ่ะอ่ะมามาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันดีกว่านะสำหรับวันนี้เนาะทุกคน รายการแรกค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะคะปี 2566 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 9,900 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดพิจิตร 9,700 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,000 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1,100 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดชัยนาท 9,900 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,900 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 1,200 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,700 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดลพบุรี 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดนครนายก 11,150 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,600 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดนครปฐม 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดราชบุรี 1,100 บาทถึง 1,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 10,000 บาทถึง 1,200 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 13,800 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 14,580 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,700 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,400 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดขอนแก่น 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดสกลนคร 13,000 บาทถึง 13,750 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,000 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,000 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาทถึง 14,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ราคายังคงที่ค่ะทุกคนไม่มีการเปลี่ยนแปลงน่าจะ 2 เดือนนี้ได้แล้วนะคะ จังหวัดพิษณุโลก 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดลำปาง 12,500 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,900 บาทถึง 13,500 บาท ดูรายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังนะคะ ปี 2566 ค่ะ จังหวัดลพบุรี 1,600 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาทถึง 11,100 บาท จังหวัดราชบุรี 11,100 บาทถึง 11,200 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 1,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,000 บาท จังหวัดนครนายก 11,500 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,400 บาทถึง 12,900 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทจากเมื่อวานค่ะ จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดสกลนคร 12,000 บาทถึง 12,250 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน 250 บาทนะคะ จังหวัดนครพนม 11,000 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,000 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 400 บาทจากเมื่อวานค่ะ จังหวัดหนองคาย 12,200 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 12,000 บาทถึง 12,500 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปรังค่ะ ปี 2566 นะคะ จังหวัดขอนแก่น 1,100 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 9,000 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดน่าน 1,200 บาทค่ะ ทุกคนค่ะดูรายการต่อมากันเลยค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังนะปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดหนองคาย 1,700 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 9,200 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาทค่ะ มาดูรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้กันเลยค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังนะคะปี 2566 ค่ะ จังหวัดสกลนคร 11,400 บาท จังหวัดมหาสารคาม 8,800 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดเชียงราย 1,400 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดนครพนม 9,400 บาทถึง 9,900 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 11,200 บาท จังหวัดลำปาง 1,900 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดแพร่ 10,000 บาท และจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ 12,200 บาทถึง 12,400 บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2566 ค่ะ เป็นข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน 15% นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย